วันพุธที่ 9 เมษายน 2568 เวลา 14:30 น. ณ ห้องจัดเลี้ยง B2-1 ชั้น B2 อาคารรัฐสภาฝั่งสภาผู้แทนราษฎร คณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภา สำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา ร่วมกับกรมการศาสนา และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จัดพิธีทางศาสนา ศาสนิกสัมพันธ์ เพื่อความเป็นสิริมงคลของชาติ โดยได้รับความเมตตาจากเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธพจนวชิรมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเครือวัลย์วรวิหาร และนายมงคล สุรสัจจะ ประธานวุฒิสภา เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วราวุธ ตีระนันทน์ ประธานคณะอนุกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม กล่าววัตถุประสงค์ และนางเอมอร ศรีกงพาน ประธานคณะกรรมาธิการการศาสนา คุณธรรม จริยธรรม ศิลปะและวัฒนธรรมวุฒิสภา กล่าวขอบคุณ พร้อมด้วยนายบุญส่ง น้อยโสภณ รองประธานวุฒิสภาคนที่ 2 สมาชิกวุฒิสภา ผู้นำศาสนาทั้ง 5 ศาสนาประกอบด้วย ศาสนาพุทธ ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และศาสนาซิกข์ นางปณิตา สถานไตรภพ เลขาธิการวุฒิสภา ผู้บริหารและบุคลากรสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภา และผู้บริหารและบุคลากรสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ผู้แทนศาสนา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมพิธีสำหรับพิธีทางศาสนาโดยผู้นำศาสนาทั้ง 5 ศาสนา ประกอบพิธีทางศาสนาประกอบด้วย ศาสนาพุทธ พระสงฆ์ให้ศีลและเจริญพระพุทธมนต์ ศาสนาอิสลาม ประกอบพิธีดุนอาขอพร ศาสนาคริสต์ ประกอบพิธีอธิษฐานภาวนาขอพร ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ประกอบพิธีสวดขอพร และศาสนาซิกข์ ประกอบพิธีสวดอัลดาร์และกีรตัน ขอพรจากพระศาสดา